สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะฮะ ตึกแดงจตุจักรนะฮะ หรือว่าบางซื่อจังชั่นนั่นเองนะ บรรยากาศหน้าห้างก็ประมาณนี้นี่ ฝนตกอยู่เลย ก็ชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียว ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราได้ดูของตกแต่งบ้านของวินเทจหน้าตึกแดงนี่ไปแล้วนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปบนชั้นสี่กันดีกว่า เพราะว่าจะเป็นศูนย์รวมเสื้อผ้านะ มีมือหนึ่งมือสองวินเทจต่างๆนานาเยอะแยะมากมายกันเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะทุกคน
นี่นะฮะเวลาเปิดปิดก็ สิบโมงถึงสองทุ่มนะ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สิบโมงถึงสามทุ่มนะฮะ
ดูบรรยากาศในห้างรู้สึกว่าจะคนเยอะกว่าคราวที่แล้วที่ลงมานะ นี่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย มีร้านรวงต่างๆเริ่มเยอะขึ้นสวยงามขึ้นเลยแหละ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกัน ไปค่ะ ถึงแล้วชั้นสี่
นี่ หืมเปลี่ยนไปเยอะเลย อ๋อ เรามาขึ้นบันไดตรงกลางเนาะตรงนี้ก็มี บรรยากาศรอบๆก่อน คนเยอะกว่าคราวที่แล้วเยอะเลย ไปทางไหนก่อนดี ทางนี้ นี่ตัวละร้อย อืม เสื้อผ้าเยอะมากนะ ซื้อสองแถมหนึ่ง โอ้ยร้านนี้ก็สวย เนาะ วัยรุ่นมากเลยอะ เครื่องประดับ ร้านนี้ไง ที่ตัวละเป็นพันครับที่แล้วอะ <laughs> ที่เราอ่านราคาผิด นี่นี่สามร้อยห้าสิบ สองตัวหกร้อย
ลายสวย
เออ ดูราคาดิ เท่าไหร่ มองไม่เห็น
นี่สวย
อันนี้สองตัวหกร้อย ตัวเดียวสามร้อยห้าสิบ อืม สวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะ นี่สองตัวหกร้อย เป็นเสื้อวงเสื้อวินเทจหมดเลยเนาะ
สวย อืม ร้านนี้ก็ดีเว้ย คราวที่แล้วซื้อร้านนี้นี่ สุดยอดเลย เต็มไปหมดเลย เยอะแยะเลย
อืม เลือกดูไม่ถูก
เออ วินเทจเยอะมาก โครสก็มี อืม กระป๋องกระเป๋ามีหมด ฮูดด้วย เท่มากเลยอ่ะ <laughs> ตรงนี้สองร้อย วันนั้นซื้อเท่าไหร่นะ หกสิบหรือสี่สิบ
หกสิบ
ไม่มีแล้วมั้ง เกงยีน สุดยอดเลย วัยรุ่นเยอะมาก เรามาเดินนี่แสดงว่าเราก็เป็นวัยรุ่น <laughs> กางเกง แจ็คเก็ต เสื้อเชิ้ตนี่ก็สองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวรอตรงนี้รอตรงนี้
โอ้คนผิดกับคราวที่แล้วมากเลยเนาะ
คนเยอะจริง
โอ้ยดูลายนี้ดิ
คราวที่แล้ว
สวยมาก
เออ คราวที่แล้วคนไม่เยอะขนาด
เออ ของก็ไม่เยอะ นี่มาเต็มละ นี่ตัวละร้อยก็มีนะ มีนะตัวละร้อยอ่ะ นี่ไง จำผิดร้านแล้วก็ที่แล้วร้านนี้นี่สี่สิบบาท นี่ไง สามตัวร้อย อืม อันนี้สามตัวร้อย โอ้โห เยอะแยะไปหมด ดู ดู สวย เจอกระจกอีกแล้ว
ตามสูตร
เอ้ย ก็ตกใจตัวเอง รองเท้า สวยมากเลยรองเท้าหนัง รองเท้าไว้ก่อน
ของเยอะมาก อืม สีขาวข้างบนดูสวย บางทีเราก็หันไม่ถูกกันนะมันเยอะไปหมดหันซ้ายหันขวาดีอย่างนี้เนาะ
นี่ตัวละห้าสิบ
เออดูไหมล่ะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลไม่เคยมีไม่ใช่เหรอ
มันใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ อืมเยอะจริงๆวินเทจ มือสอง มีเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตสวยอ่ะ เยอะจริงๆสุดยอดเลย
พวกนี้ก็ ตามตามป้ายเลย
ใช่
ใช่ปะ
อืมมีหลายราคา ยีนส์ ร้านนี้ก็ยีนเยอะ กระเป๋า กระเป๋าสวยมากเลย ใช่ กางเกง คนเยอะมากวันนี้ อุ้ยสีขาวสวย ลายน่ารักนะการ์ตูนดิสนีย์กันมา อะไรนะวอร์เนอร์
นี่ เออ ดิสนีย์ตู
ไอ้ แปดสิบบาทเองนะ แหวน หนึ่งร้อยบาท เสื้อกล้ามเฮ้ยนี่ของเด็ก น่ารัก
มีแหวนมี
<laughs> มีของเด็กด้วยอ่ะมือสองของเด็กอ่ะ รองเท้าน่ารักเออ
คอนเวิร์ตไง
มีเสื้อตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
โคตรเจ๋ง เพราะว่าตัวเล็กๆเงี้ยแพงนะ
ใครมีลูกก็ร้านนี้มีนะมือสองเด็กนะ
ยิ่งไซส์เล็กยิ่งแพง
เออน่ารัก เครื่องประดับ
มีเสื้อแบบไอ้เบิร์ดเลย
ก็ไม่คิด
อ๋อ
ร้านของเล่น ซื้อของเล่นทุกที่เลยอ่ะ มีทุกที่เลยเนาะเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ที่เป็นนักบาสอะเรื่องอะไรนะ
เออ
เนี่ย
ไอ้ชื่ออะไรไม่รู้
<laughs> นึกไม่ออก
นึกไม่ออกติดอยู่ที่ปากเนี่ยสแลมดัง
<laughs> เออ นั่นแหละ <laughs> แว่นตา อืม ของเยอะ คนเยอะมากเลยรอบนี้ นี่ กระป๋องกระเป๋า สุดยอด ของสวยๆเยอะเลย ถุงเท้า หมวก
อยากได้หมวกแบบแบนๆอ่ะ
ยังไงอ่ะ ไปดูวิวไหม จุดชมวิว นี่ทางนี้ ตามมา ข้างนอกนี่ก็จะมีจุดชมวิวให้สวยๆเลย นี่ มีอาหารขายเยอะแยะมากมายนะ มีโต๊ะให้นั่งด้วย ก็ซื้อนั่งกินนั่งชมบรรยากาศกันได้ นี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึง วิวดีมาก นี่เห็นตลาดนัดสวนจตุจักร สวยนะ ก็ประมาณนี้จุดชมวิวเดี๋ยวเราเข้าไปดูของด้านในกันต่อ ยังมีของอีกเยอะเลยนะที่เรายังไม่ได้ไปเดินดูกัน
โอ้ทำไมไม่คงไว้อะ
เฮ้ยตุ๊กตาน่ารักอ่ะ ภูเขาตุ๊กตา สุดยอดเลยอ่ะ นี่ Toy Story
เออ
น่ารัก กาฟิล เสื้อยืด ตัวละร้อยสามปีหนึ่ง
หืม
สุดยอดเลย สวยมากเลย เออ เครื่องประดับ
ใส่แล้วไม่ร้อนเหมาะกับอากาศ
เหมาะกับการซับเหงื่อ
เออ เฮ้ยตรงนี้ก็สวย
ผ้าเช็ดหน้า
ช่วยเก็บมาเช็ดหน้า
<laughs> ไม่ต้องร้อง
อ๋อ คิดว่าอยากจะฟังเพลง
<laughs> นี่ฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์เดวิสัน หนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยแล้วแต่สภาพ
อืมรองเท้า เก่าแต่สวยนะ
อืม เสื้อเชิ้ต
ขายโปสเตอร์
ไปร้านคุณลุงที่ขายโปสเตอร์ไง
เออ
ไม่ซื้อโปสเตอร์ไปแปะห้อง เนาะ ห้องฉันแปะสวยไหม
ต้องทาสีก่อนไหม
เออก็ไปแปะทับเลยไงไม่ต้องทา
ก็ดี
ไหนได้อยู่ออกไปปะล่ะ นี่กระเป๋าถุงผ้า
นี่ลองถามสิ
ไม่หิวน้ำด้วย
เออ
ดูโปสเตอร์ก่อน เป็น เจมส์บอนด์ก็มี
อืม
นี่หนังจีนเก่า
อ๋อ
เหลียงเฉาเว่ย <laughs> นั่นไงเหลียงเฉาเว่ย
มั่วซั่ว อ๋อ
รู้จักนะ
ไม่รู้หรอก
อืม เพื่อนสนิท นี่ นี่นี่นี่โฟคิงก็มีนะ
อืม
อืม ไอ้ ดาบกายสิทธิ์อัศวินดาบกายสิทธิ์ เฮ้ยเอลวิส
โหคนเขาซื้อไปทำอะไร
ก็ไปแต่งห้องอ่ะ
สะสม
ไปแปะ
ไม่ได้ไม่เก่ง เห็นไหม คนสะสมเขาก็สะสม
เอออืมสวยจะตาย
อ๋อไปใส่กรอบเหรอ
แล้วก็แปะผนังห้องสวยมากเลยนะ สวยมาก อุ้ยเสื้อยืดร้านนี้นี่ นี่ลายน่ารักมัน ลายสวยมาก
อืม
สุดยอดเลยอ่ะ กระเป๋า มือถือ กางเกงนี้ร้อยห้าสิบ อืมของเยอะ ร้อยหนึ่ง เฮ้ย ไนกี้ สวยมากเลยอ่ะ มีรองเท้าไนกี้
มันคืออะไรอ่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
สุดยอดเลย จอแดน เสื้อยืดวินเทจเสื้อวงอะไรพวกนี้เยอะมากเลยแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ อืมเยอะจริง เสื้อยืดแขนยาว นี่เสื้อยืดสีขาว แว่นตา ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยรถรถ รถรถรถ ตอนเด็กชอบเล่นมากเลย สุดยอดเลยอ่ะ ของเยอะมาก เดินไม่ถูกแล้วเนี่ย
คือตัวนี้เขาสุ่มมาปะ
ฟิล์มถ่ายรูป ไปเช็คไหม อืมสวย เนาะ น้ำมันลอนสัน
<laughs>
ของเล่นอุ้ยทางนู้นก็มี
โอ้ นี่ของกินเด็กๆเลย
ของเล่นโบราณของกินโบราณ
ทำอะไรอยู่
ขนมเยอะมาก
อืม
เฮ้ยรองเท้าจิ๋ว ใส่ได้ไหมเนี่ย ของจริงใช่ไหม
ของจริงเลย
เฮ้ยมันเล็กจังเลย น่ารัก
ไม่สำหรับเด็กนะ
<laughs>
โอ้ โหสองพันห้า เอ๊ะหรือสองร้อยห้าสิบ อ๋อผิด
ดูรองเท้าแวนแวน
มันเป็นแครี่อ่ะ
นี่นะมัน อาร์ โอ วี นี่ไง Nike
เออ
Air Jordan ก็มี
อืมนี่แบบเนี้ย แพง
สุดยอดเลยอ่ะ Air Jordan
ร้านนี้มีแต่พวก
เนาะของนักบาส
บาสนั่นเลย
ดีงามคนเยอะดีมาก สองร้อย เอาหนัง แฮนด์เมด ไหมพรม สวย อุ้ยนี่นี่นี่ แอร์จอแดน
โอ้
สวยมากเลยอ่ะ สีส้มสวย เฮ้ย โคคาโคล่า สวยมากเลยอ่ะ เดินไม่ถูกแล้ว เครื่องประดับ เชิ้ตร้อยห้าสิบ ลายสก๊อต ร้านนี้ลายสก๊อตมาเลย อันนี้เป็นแนวฮาวายเนาะ
ไซส์ใหญ่
เออใช่ใหญ่ ตัวเล็กตัวน้อยก็มี เนื้อเชิ้ตเยอะมาก อืม เขียวขวดหนึ่งน้ำเปล่าขวดหนึ่ง จ้ะ เท่าไหร่คะ ค่ะ ข้อมือ สวยมากเลยลูกปัด เอ้ย <laughs> ตกใจตัวเอง เสื้อยืด หมวก ลูกกระเป๋าสวย ตรงนี้ร้อยเดียว เฮ้ยรองเท้า พูม่าแดงสวยมากเลย
อืม โห
เก่าเนาะ อ๋อดันส่งกระเป๋า
อืม
ใช้ดันส่งข้างใน ตุ๊กตา อุ้ยตกใจหมดเลยเฮ้มันขยับได้ พูดได้ด้วยนะเมื่อกี้ เอ้ย
อืม
ตกใจหมดเลย <laughs> ก็เป็นอีกที่หนึ่งเลยนะที่เพลินมากเลยนะของเยอะจริงๆ เสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองเต็มไปหมดเลย เสื้อวงเสื้อวินเทจเยอะมาก ตัวรีด ตัวรีดติดเสื้อไง
อืมเออไม่ได้เห็นนาน
รีดกับเสื้อยืดเออ ตอนเด็กๆเคยรีดอยู่ ลูกกล้องนี่มันมือถือเลยนะ ลองกล้อง
หาทางได้อย่างนี้
<laughs>
แล้วมันจะด่า
ก็ประมาณนี้นะ วัยรุ่นเยอะมากบรรยากาศดีน่าเดินมากเลย นี่ บางซื่อจังชั่นตึกแดงจตุจักรนี่เองนะ ลากันแถวนี้เลยดีกว่าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ